กราบสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับนะ ในช่อง สังโฆ Channel x2 ครับ ต้อง refresh อีกแล้ว โอเคครับผม มา ทุน500ครับเดี๋ยววันนี้ผมเดิน bet 10ให้ดูนะครับนะ โอเคครับก็เห็น FC ท่านหนึ่งถามกันเข้ามาอยากดูเดิน bet เสมอบ้างพี่จัดไปครับ500เราจะปั้นไปจบเท่าไหร่ก็ฝากติดตามลุ้นด้วยนะครับได้เสียลงให้ดูกันอยู่ดีนะ เกมยอดฮิตครับเกมสาวถ้ำนะทุนหลัก10หลักร้อยนะครับ จะปั้นไปแตกพันได้หรือไม่ก็หรือแบบกำไรสัก 200-300นะก็ควรหยุดเลยพอเราฝากรอบแรกรอบเดียวนะครับ save ได้ save ไปเถอะดีที่สุดนะครับผมลุยกันครับไม่เข้าครับ โอเคใครที่ใหม่ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มนะครับลิงก์ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยครับสวยงามครับติดไหมครับอย่างนี้ไม่เข้าครับผม ไหลกันยาวๆเจมาหน่อยครับไม่มาอีกแล้ว10ช่อง3ครับ อุ้ยสวยงามครับอย่างนี้10 100% แน่นอนครับยัดไปสวยงามครับวายเชื่อมติด โอ้โหแจ่มๆเน้นๆไปครับ314บาทครับคืน600ครับกำไร174บาทแล้วครับตอนนี้ โอ้โหอยากหยุดได้นะแต่ผมขอเข้าฟรีแล้วกัน กลุ่มไหนมาแรงมาดีก็ บอกต่อกันหน่อยแล้วกันเนาะหน้าไมค์หลังไมค์ได้หมดเลยครับหรือใครจะติดต่อสอบถามอะไรก็ทักกันเข้ามาครับสวยงาม264ครับ10เข้าไหมอุ้ยชมพูสวย10มา ยังไงต่อครับจบแตกพันเลยครับ มีลุ้นไหม โอ้จบแตกพันไปที่เรียบร้อยครับโอ้โหอ่ะขอไปต่ออีกสักนิดนึงครับ402บาท โอ้เอาเรื่องครับผม ลองดูดีว่าถ้าไปต่ออีกนิดนึงเนี่ยมันจะให้หรือเปล่านะครับจริงๆไม่แนะนำให้ทำตามนะครับเมื่อกี้ควรจะหยุดเลยนะครับผมกำไรทั้ง500บาทเนาะ กันไปครับโอ้โหแต่ดูแล้วครับ ส่งอย่างนี้พี่แดง กลับมาที่700ครับ เสียวๆว่ะน่าจะโดนนะ โอ้ยได้แล้วรีบออกครับไม่งั้นเจออย่างนี้แน่นอนเจไปก่อนเขียวช่องแรกมาครับ อุ้ยสวยงามครับขอเขียวช่องแรกมาบึ้มบัม อ้าว โอเคเพียงพอเท่านี้ครับเล่นทุน step ทุนน้อยๆนี่ครับปลอดภัย safe safe ก็แบบนี้เลยครับ500ครับขึ้นไปที่ 1,163 ก็กำไรอยู่ที่600กว่าบาทนะใครที่ชอบผมฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย